เสียงประชามติในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะส่งผลทำให้สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้วก็ชาติพันธมิตรดูจะตึงเครียดมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะล่าสุดเนี่ยสหรัฐเองค่ะได้ประกาศยกระดับการเฝ้าระวังทางอากาศของดินแดนรัสเซียในยุโรปซึ่งอาจจะส่งสัญญาณถึงความกังวลนะคะว่ารัสเซียนั้นอาจจะตัดสินใจปรับใช้อาวุธนิวเคลียร์ในยูเครนตามที่ผู้นำรัสเซียเคยออกมาส่งสัญญาณไว้ก่อนหน้านี้ค่ะจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ารัสเซียได้ย้ายเครื่องบินขับไล่มิกสามสิบเอ็ดที่ติดตั้งขีปนาวุธ สู่พื้นไฮเปอร์โซนิกกินซาวสามลำด้วยกันนะคะรวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตูโปเลฟตูหนึ่งหกศูนย์สามลำด้วยกันค่ะที่มีความสามารถโจมตีด้วยนิวเคลียร์จากพื้นที่ใกล้ชายแดนฟินแลนด์ไปที่ฐานอากาศที่แคว้นคาลินินกราดแล้วนะคะซึ่งการเคลื่อนย้ายของยุทโธปกรณ์ทั้งสองชนิดนี้ซึ่งสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ก็คาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นการวางแผนใช้อาวุธนิวเคลียร์แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะซึ่งในช่วงของเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสหรัฐเองได้ส่งเครื่องบินสอดแนมโบอิ้ง อาร์ ซี หนึ่งสามห้า ออกจากฐานทัพแห่งหนึ่งในสหราชอาณาจักรค่ะไปทำภารกิจบินวนรอบๆแคว้นคาลินินกราดดินแดนของรัสเซียตามแนวทะเลบอลติกด้วยนะคะซึ่งในพื้นที่คาลินินกราดนั้นจะมีกองทัพขนาดใหญ่ของรัสเซียรวมไปถึงขีปนาวุธที่สามารถใช้นิวเคลียร์ได้ด้วยค่ะตามข้อมูลเนี่ยพบว่ารัสเซียมีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณสัก ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลูกด้วยกันนะคะซึ่งเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ติดขีปนาวุธข้ามทวีปบูลาวาก็พร้อมประจำการค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยทดสอบในเขตน่านน้ำทะเลขาวหัวรบนิวเคลียร์ปลอมพุ่งไปหาเป้าหมายได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวนะคะโดยทั้งสหรัฐรวมไปถึงชาติพันธมิตรก็เร่งรวบรวมข่าวกรองได้ยกระดับการสอดแนมค่ะท่ามกลางความกังวลที่ว่ารัสเซียนั้นอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตียูเครนนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตามค่ะทางสหรัฐเองก็ยอมรับบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากนะคะที่จะคาดการณ์ได้ล่วงหน้าถ้าหากว่ารัสเซียนั้นตัดสินใจที่จะโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์โดยทันทีทันใดค่ะเพราะว่ามองว่ารัสเซียเองนั้นมีอาวุธนี้หลายสิบระบบด้วยนะคะที่สามารถยิงได้ทั้งอาวุธธรรมดารวมถึงอาวุธที่ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ด้วย
ที่ทางฝั่งรัฐบาลรัสเซียนะครับได้เปิดเผยแนวทางการฝึกทหารเกณฑ์ที่เพิ่งเข้ามารายงานตัวเข้าประจำการกับกองทัพภายหลังคำสั่งระดมพลของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก่อนหน้านี้ซึ่งการฝึกเริ่มต้นขึ้นแล้วในหลายจุดทั่วประเทศรวมไปถึงที่แถบภูมิภาคลอสตอฟซึ่งอยู่ติดกับพรมแดนยูเครนแล้วก็ที่แคว้นไครเมียที่รัสเซียเคยผนวกมาจากยูเครนตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดยทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียวันนี้มีการเผยแพร่ภาพการฝึกซ้อมบรรดาทหารเกณฑ์ที่มีขึ้นที่เมืองคาลินินกราดซึ่ง